เลือกทีม art เลือกจาก port เป็นหลักกันแหละว่า port ใครพอที่จะทำงานได้เลยเพราะว่า art จะมีแค่2คนนะถ้าเลือกคนไม่เป็นมาเลยอาจจะยากในการที่ต้องมานั่งสอนใหม่กันทั้งหมดดูจาก port ว่าทำงานเป็นจบงานได้อะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็คือเรียกมาคุยทีนี้ก็จะมาดูเราชอบนิสัยของคนไหนยังไงบ้างจับคู่กันว่า2คนนี้น่าจะทำงานด้วยกันได้นะอะไรเงี้ยงานทั้งคู่ดีหมดเลยสไตล์งานก็ค่อนข้างจะมีความทั้งใกล้เคียงแล้วก็แตกต่างกันพี่ก็เองก็ขาดงานด้านนี้นะเผื่อจะมาช่วยกันได้อะไรเงี้ย ทั้งคู่ก็แบบมีคนละนิดคนละหน่อยมาแบบผสมผสมกัน
ก่อนที่เราจะลงมือเลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบคุยกันกับเหมยลี่ก่อนว่าจะทำเป็นยังไงหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็สเก็ตออกมาแล้วก็ไปเสนอพี่ก่อนแล้วพี่เขาก็จะแนะนำว่าโอเคดีหรือไม่ดีหรือว่ามันจะทำได้จริงไหม
แต่ละคอลัมน์คือแบบมันสนุกรู้สึกว่ามันไม่จำเจเลย พี่ๆเขาเปิดให้เราทำหลาย ๆ อย่างมาก มีบางคอลัมน์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำแบบนี้อ่ะพี่เราก็บอกเขาไป ซึ่งเขาก็แบบให้เราทำเลยนะเราเดี๋ยวดูให้ว่ามันโอเคไหมแล้วเราก็ทำให้เขาดูเขาก็บอกว่าก็ดีนะเราเอาไปใส่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยหนังสือมันเป็น format น้องที่มาช่วงแรกก็จะต้องทำตาม format อธิบาย format ให้มันเคลียร์แล้วก็ที่เหลือมันก็คือแค่จับทุกอย่างวางใน format มันก็จะมีคอลัมน์หลังๆที่แบบให้ create ขึ้นมาซึ่งสองคนนั้นก็ทำได้เองอยู่แล้วโดยที่แบบตบๆให้หน่อยภาพรวมจะต้องแบบว่าไม่หลุดจากกันเท่าไหร่เนาะเปลี่ยนรูปแก้ layout บางอันก็รื้อทั้งหมดก็มีแต่ก็ต้องอธิบายเขาว่าเรารื้อเพราะอะไรอะไร
ต้องคิดเยอะอะเพราะว่าเราต้องหา reference หาไอเดียเพื่อที่จะทำให้มันตอบโจทย์ก่อน แล้วเราก็ใส่ความสวยงามมันเข้ามา ใส่ไอเดียเรื่องความคิดสร้างสรรค์มันเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ใส่ความเป็นเราได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่แบบว่าก็นี่เป็นคอลัมน์ที่ฉันเลนะฉันก็ต้องใส่นิดนึงอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันมีข้อจำกัดเยอะมาก เช่นในการจัดวางอะเราก็ต้องดูว่าจะทำภาพแบบไหนให้ออกมารับกับตัวเทค แล้วก็ให้ mood and tone ของแต่ละคอลัมน์อะมันไปด้วยกันยังไง
คุยกับกองด้วยเพราะว่าบางทีเขาอยากให้ตรงนี้ลงตรงนี้สำคัญอยากใช้รูปนี้หรืออะไรอย่างนี้ด้วยก็ต้องแบบปรับจูนเข้าหากัน
คนอู้งานนอนไปก่อนแล้ว
นอนง่วงก็นอน
ก็ดูสองคนนี้เข้ากันได้มากเป็นพิเศษกว่าที่เราคิดนะหมิวมันก็เป็นคนที่แบบทำให้ห้องมันดูมีบรรยากาศขึ้นมากๆมันช่วยทำให้ไม่เครียดเกินไปนะกองเราเห็นว่าเครียดกันตลอดเวลาเลยแต่แบบสองคนนี้คือแบบค่อนข้างชิลไปเลยอ่ะอาจจะไม่ได้ตลกอย่างเดียวอาจจะแบบมีส่วนร่วมกับเพื่อนดูหมิวมันก็จริงจังกับเรื่องคอนเทนต์เหมือนมันก็ช่วยเพื่อนคิดนู่นคิดนี่หา reference มามัน ก็โอเคนะกับภาพรวมของสองคนนี้